สวัสดีค่ะ มาพบกับ Marketing Review กันอีกเช่นเคยนะคะ เคยได้ยินคำว่าเวชสำอางกันบ้างไหมคะ แล้วเคยสงสัยไหมคะว่าเวชสำอางกับเครื่องสำอางนั้นน่ะแตกต่างกันอย่างไร กิฟเองก็เคยสงสัยเหมือนกันค่ะ แต่ว่าวันนี้กิฟมีคำตอบมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนจะไปฟังคำตอบกันนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อนค่ะ หากกดเรียบร้อยแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักความหมายของเครื่องสำอางตามพระราชบัญญัติเครื่องสำอางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กันก่อนค่ะ โดยในพระราชบัญญัติเครื่องสำอางนะคะ ได้ให้ความหมายของเครื่องสำอางว่า วัตถุที่มุ่งหมายสำหรับใช้ทา ถู นวด โรย พ่น หยอด ใส่ อบ หรือกระทำด้วยวิธีอื่นใดกับส่วนภายนอกของร่างกายมนุษย์ และให้หมายความรวมถึงการใช้กับฟัน เยื่อบุในช่องปาก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อความสะอาด ความสวยงาม หรือเปลี่ยนแปลงลักษณะที่ปรากฏ หรือระงับกลิ่นกาย หรือปกป้องดูแลส่วนต่างๆนั้นให้อยู่ในสภาพดี และรวมตลอดทั้งเครื่องประทินต่างๆสำหรับผิวด้วย แต่ไม่รวมถึงเครื่องประดับและเครื่องแต่งตัวซึ่งเป็นอุปกรณ์ภายนอกร่างกาย อ่านมาถึงตรงนี้แล้วมีใครงงบ้างไหมคะ บอกเลยว่ากิฟอ่านครั้งแรกกิฟก็แบบพยายามทำความเข้าใจนิดนึงนะคะ ก็แอบงงนิดนึงนะคะ แต่ว่ากิฟก็จะอธิบายให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆนะคะ ก็คือว่าเครื่องสำอางเนี่ยก็หมายถึงผลิตภัณฑ์ที่ทำให้เกิดความสวยงามในร่างกายของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทา การถู การนวด การฉีด การพ่น กระทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้แบบร่างกายของเราสวยงาม ซึ่งตรงนี้นะคะจะรวมไปถึงเรื่องการทำความสะอาดร่างกายด้วยค่ะ กลุ่มแรกนะคะก็คือเครื่องสำอางที่มุ่งเน้นไปในเรื่องทำความสะอาดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสบู่ โฟมล้างหน้า ยาสีฟัน กลุ่มที่สองนะคะก็คือเครื่องสำอางที่มุ่งเน้นไปในเรื่องความสวยความงามค่ะ นั่นก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกเมคอัพแทบทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอายแชโดว์ blush on ที่เขียนคิ้ว มาสคาร่า อายไลเนอร์ ครีมรองพื้น ลิปสติกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องสำอางที่มุ่งเน้นไปในเรื่องความสวยงามทั้งหมดค่ะ กลุ่มที่สามนะคะ ก็คือกลุ่มเครื่องสำอางที่มุ่งเน้นไปในเรื่องระงับกลิ่นกายค่ะ ผลิตภัณฑ์นะคะ ก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยก็โรออนนั่นเองค่ะกลุ่มที่สี่นะคะ ก็คือกลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่มุ่งเน้นไปในเรื่องของความหอมค่ะ ก็จะเป็นพวกน้ำหอมหรือโลชั่นน้ำหอมนั่นเองค่ะ และกลุ่มสุดท้ายนะคะ กลุ่มที่ห้า กลุ่มเครื่องสำอางที่มุ่งเน้นไปในเรื่องการดูแลผิวนั่นเองค่ะ ตรงนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสกินแคร์ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ รั่ม เอเซนส์ ครีม โลชั่นนะคะ แอมพูต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยมุ่งเน้นในเรื่องการดูแลผิวทั้งหมดนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณสมบัติของเครื่องสำอางนะคะ เขาไม่สามารถที่จะช่วยรักษาบำบัดบรรเทานะคะ และไม่สามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ผิวหนังหรือโครงสร้างผิวหนังได้นั่นเองค่ะ แต่ว่าเครื่องสำอางนะคะ เขาสามารถช่วยปกปิดจุดด่างดำรอยสิว ปกปิดริ้วรอย หรือความบกพร่องของใบหน้าของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองล่ะค่ะต่อไปเรามารู้จักความหมายของเวชสำอางกันค่ะ และสำหรับเวชสำอางนั้นนะคะ จะพูดว่าเป็นยาก็ไม่ใช่นะคะ เป็นเครื่องสำอางก็ไม่เชิงค่ะ ก่อนจะไปรู้จักเวชสำอางนะคะ เรามารู้จักความหมายของยากันก่อนดีกว่าค่ะ ยานะคะคือสิ่งที่เราใช้กิน ทา ฉีด อม เพื่อช่วยรักษาอาการต่างๆนะคะ แล้วก็ต้องจำหน่ายโดยเภสัชกรเท่านั้นค่ะ ส่วนเวชสำอางนะคะ ก็คือกลุ่มเครื่องสำอางที่ออกฤทธิ์คล้ายยา แต่ว่าไม่ใช่ยานะคะ เพราะว่าไม่ได้ช่วยในการรักษาค่ะ ถึงแม้ว่าเวชสำอางจะไม่ได้ช่วยในการรักษานะคะ แต่ว่าเวชสำอางอะค่ะ สามารถช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของชั้นผิวได้ ซึ่งแปลว่าเมื่อเราใช้ไปแล้วจะมีผลการเปลี่ยนแปลงทางลักษณะภายนอกให้เห็นนะคะ เช่น ใช้แล้วสิวยุบ ฝ้ากระจุดด่างดำจางลง ริ้วรอยดูตื้นขึ้น ผิวกระจ่างใสขึ้น ซึ่งสารสำคัญที่ใช้ในเวชสำอางนะคะ ก็มีความเข้มข้นค่อนข้างสูงมากๆเลยค่ะ ดังนั้นนะคะก็จะให้ประสิทธิภาพและการเห็นผลนะคะ ตามที่เคลมไว้ได้เลยค่ะ ซึ่ง Creambuilding เองก็มีผลิตภัณฑ์หลายตัวเลยที่จัดอยู่ในกลุ่มเวชสำอางนะคะ ก็มีลูกค้าทั้งคลินิก สถาบันเสริมความงาม และลูกค้าทำแบรนด์นะคะ ก็ทำแบรนด์ออกไปกันหลายตัวแล้วค่ะ โดยเฉพาะคุณหมอนะคะ ก็เป็นลูกค้าของเรามานานนับ สิบ ปี แล้วก็ repeat order ซ้ำกันไปในทุกๆปีเลยล่ะค่ะ และแน่นอนค่ะ วันนี้กิฟก็มีผลิตภัณฑ์ที่จัดอยู่ในกลุ่มเวชสำอางมาแนะนำกันด้วยค่ะ ตัวแรกที่อยากจะแนะนำเลยนะคะ ก็คือครีมกันแดด สูตรนี้กิฟแอบกระซิบบอกเลยนะคะว่าเป็นสูตรครีมกันแดดที่นิยมใช้ในคลินิกและสถาบันเสริมความงามมากๆเลยล่ะค่ะ ตัวนี้ขายดีแล้วก็ใช้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่อยากทำแบรนด์ครีมกันแดดนะคะ ครีมกันแดดของ Creambuilding เองก็มีทั้งสูตรที่เป็นเครื่องสำอางแล้วก็เวชสำอางนะคะ มีมากมายหลายสูตรให้ลูกค้าได้เลือกทำแบรนด์ก็สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ และผลิตภัณฑ์ตัวที่สองนะคะที่จัดอยู่ในกลุ่มเวชสำอางก็คือแอมพูนั่นเองค่ะ ซึ่งแอมพูของเรานะคะ นักวิจัยก็ทำออกมาด้วยกันทั้งหมด สาม สูตรเลยค่ะ สูตรแรกนะคะก็คือ Cica Acne Bright Ampoule นะคะ สูตรนี้จะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องลดสิว และช่วยลดเลือนจุดด่างดำต่างๆ ที่อยู่บนใบหน้านั่นเองค่ะ แอมพูตัวที่สองนะคะก็คือ Organic Hydrating Ampoule ตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวช่วยให้ผิวหน้าของเราแข็งแรงขึ้นค่ะ และอีกสูตรหนึ่งนะคะก็คือ Bright Booster Ampoule นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยปรับผิวให้ขาวสว่างกระจ่างใสขึ้นค่ะ ซึ่งตัวนี้กิฟก็เคยทำคลิปรีวิวแนะนำผลิตภัณฑ์ไว้เรียบร้อยแล้ว เช่นกันก็สามารถหาดูได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ และตัวสุดท้ายที่กิฟอยากจะแนะนำนะคะ ก็คือครีมดราก้อนบัตนั่นเองค่ะ สูตรนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นสูตรเก่าสูตรแก่ แล้วก็มีลูกค้าทำแบรนด์มานานมากๆนะคะ มีหลายแบรนด์ทำแบรนด์ออกไปแล้วลูกค้าชอบลูกค้าถูกใจลูกค้าบอกต่อแล้วก็กลับมา repeat order ซ้ำกันบ่อยมากๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งคุณสมบัติของครีมดราก้อนบัตตัวนี้นะคะ เขาจะช่วยลดเลือนริ้วรอย ลดการอักเสบของผิวนะคะ แล้วก็ช่วยชะลอความเสื่อมของผิวแถมยังช่วยยกกระชับผิวหน้าได้อีกด้วยค่ะ ไว้มีโอกาสกิฟจะหยิบเจ้าดราก้อนบัตสูตรนี้นะคะ มารีวิวนะคะ มาบอกว่าในสูตรนี้มีสารสกัดอะไรบ้าง แล้วก็ช่วยในเรื่องอะไรบ้างกันแบบเต็มๆอีกทีค่ะและสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจจะทำแบรนด์เครื่องสำอางหรือเวชสำอางกับ Creambuilding นะคะ ก็สามารถ add ไลน์ด้านล่างตรงนี้เข้ามาพูดคุยกันได้เลยค่ะ หรือหากใครอยากเข้ามาพูดคุยกันแบบตัวต่อตัว มาดูสินค้าจริงนะคะ ก็สามารถเข้ามาที่บริษัท Creambuilding ได้เลยค่ะ ออฟฟิศของเรานะคะอยู่แถวเลียบทางด่วนรามอินทราหรือว่าหากใครอยู่โซนภาคเหนือนะคะ ก็เข้ามาปรึกษาพูดคุยกันที่สาขาพิษณุโลกค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะ อยากทำแบรนด์ให้แตกต่างมีสูตรเฉพาะของตัวเองที่ไม่ซ้ำกับใครนะคะ กิฟก็แนะนำบริการแบบ one stop solution ค่ะ เป็นบริการที่ให้ได้มากกว่า one stop service นั่นเองค่ะ เราจะดูแลลูกค้านะคะ ตั้งแต่คิดค้นพัฒนาสูตรให้แตกต่าง แล้วก็ตอบโจทย์ผู้บริโภคให้มากที่สุดค่ะ โดยมีผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาในทุกๆด้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ของแบรนด์ การตลาด การวางจำหน่าย การจัดระบบตัวแทนขาย ดูแลลูกค้านะคะ ไปจนลูกค้าประสบความสำเร็จ เหมือนเราเป็นครอบครัวเดียวกันเลยล่ะค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ กิฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก่อนจะจากกันนะคะ เหมือนเดิมเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ แล้วก็เนื้อหาดีๆ แบบนี้ในครั้งต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ